เป็นหยังจั่งเป็นจั่งซี้ เอ้า สิให้ตั้งวะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ข้อยเฮ็ดแนวกินไปฝากเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ไปทำงานแต่เช้าเลย ประมาณ 9 โมงกว่า 9 โมงออกจากบ้านเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เข้างาน 10 โมงกว่า ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ข้อยก็ซุปบักเขือกับผัดไทยไปฝากเพื่อน แล้วก็ให้ปีกไก่เพิ่นกินนำหั้นนะ ฝรั่งจ้ะ ห้าคน แล้วอันนั้นเฮาก็สิเอาไปกิน ข้อย เป็นหยังบ่ฮู้เขาให้ถ่ายตั้งวะ ก็มีข้าวเหนียวนำจ้ะ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บเด้อพี่น้อง เบิ่งไปนำกัน เพิ่นคือให้ตั้งเอาวะ นี่เบิ่งติล่ะ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มี นี่ข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวอยู่นี่ ก็ใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้เรียบร้อย ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้เพิ่นให้ถ่ายตั้งเอา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ น้องใหม่เด้อ เฮ็ดยังบ่ทันได้เก่งดอกพี่น้อง แต่ว่าอยู่เฮือนมันนั่น อยากเฮ็ดยูทูบคือเพิ่น แต่ว่าหังจักสิจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ถ้าผู้ใดมักสนใจหยังกะ อันนี้ ฝากช่องแหน่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ อันนี้ซุปบักเขือ ใส่เห็ด ใส่สารพัดเนาะ เฮาอยู่เมืองนอก เฮาก็ใส่ตามใจข้อยมักแหล้ว ข้อยใส่หมด เทิงปลา เทิงหมู เทิงหยังแหน่ แล้วก็ใส่ไปหมด ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจั่งซี้นะ ตามสไตล์ นี่ก็ผัดไทย ผัดไทยก็ย้อนยุคดอกพี่น้อง ดัดแปลงเฮ็ดเอาเอง บ่ได้ไปให้ บ่ได้เอาตามสูตรคนอื่น ตามสูตรเจ้าของเอง เพราะเจ้าของมักเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ถุงบักใหญ่หนึ่งพุ้น ข้าวเหนียว ไปแจกผู้ละถุงละถุง ไปเฮ็ดงานนำหมู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ม่วน อยู่บ้านซื่อๆ ก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปซั้นติ อยู่บ้าน ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะ ข้อยบ่เฮ็ดคลิปยาวดอกพี่น้อง คลิปยาวแล้วก็คนก็บ่ค่อยอันนั้นเนาะ เพิ่นก็ใช้อินเทอร์เน็ตคือกันกับข้อย จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you bye 3 นาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ